สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สุรินทร์ ใช่แล้วเรามาอะไรเอ่ยก็ไม่รู้อยากเล่น เรามา ไม่ได้คิด คือตอนนี้นะคะต้องพูด เสียงไว้บ้างเพราะว่าอยู่ในห้องน้ำก่อนอื่นค่ะเราจะมาแต่งหน้า แต่งหน้าแบบ แต่งหน้าแบบ ไม่รีบเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะคะลงเซรั่ม เซรั่มตัวนี้นะคะคือดีมากดูดิ หน้าคือแบบเออ เลิศเลิศ เออตอนนี้ใช้ใกล้จะหมดแล้วนะ เธอดูดิ คือมัน เลิศ คืออยากจะบอกว่า เรามาสุรินทร์ วันที่ สิบแปด สิบเก้า พรุ่งนี้เราต้องไปสอบ เลิศไหม เราจะกลับบ้านทันไหมเอ่ย นี่ คือหน้ามันก็จะฉ่ำเลย ใช่อีก คือดูดิมันไม่หยด ทาคอด้วยคอจะได้ใสๆแววเหมือนเกลียวตีกลัว อ่ะมาละ ทาก่อน เออคือหน้าแบบใช้แล้วหน้าดีขึ้นจริงอะ คือมันไม่มีสิวเหมือนแต่ก่อน แบบถ้ามีก็มีแบบส่วนน้อยไงเพราะว่าแบบ มัน ร้อนไง อ่ะ ประมาณนี้ ได้แล้ว เดี๋ยวไปเอากันแดดกับหมูเด้ง ลงกันแดดตัวนี้เหมือนเดิม ใส่นี่หน่อย
อื่นหูน้ำแล้วดิ อื่นหูน้ำ
เสร็จแล้ว ทางแดดเสร็จแล้วเอาคืนไปหมูเด้ง เอาคืนไป ต่อไปนะคะเราก็จะมาลง cushion cushion อันนี้ได้มาจาก TikTok
When you were here, the stars disappeared. Nothing Can't outshine just the you were. We should be dancing, 'cause girl, you look stunning. Let's spend the night together till it's the morning. Up and above, never enough. I wanna hold your hand.
ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เราเราทาคิ้วแบบนี้ ไม่รู้ว่าใครทำ แต่ฉัน อุ๊ย เดี๋ยวกลับไปให้ลินทำให้อะไรลืมแล้ว เสร็จแล้วทุกคน เออ คือแบบว่าอยากจะบอกว่า เดี๋ยวต่อไปรีบผมหมายถึงว่าตอนนี้ไม่ได้แบบ ไม่ได้รีบขนาดนั้นมั้ง แต่มันก็เก้ามันก็เจ็ดโมงครึ่งแล้ว ต่อไปเราจะมาลงแก้ม อ่อนๆวันนี้เราแต่งหน้าเบาๆวันนี้เราแต่งหน้าเบาๆนะทุกคนทุกคนอยากจะบอกว่าฉันไม่มีแปรง เพราะฉันไม่ค่อยแต่งหน้า มันเลิศมันจึ้ง สะอึ้งจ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 ึ้ง อ่า ตรงจมูกนิดนึง นี่ เออ มันคนละ feel ไงอยู่ในนี้กับอยู่ใน กระจก ทุกคน ฉันบอกว่า อย่าเพิ่งว่าตัวเองไม่สวยคุณต้องลองใส่ฟิลเตอร์ดูก่อน คุณต้องลองใส่ฟิลเตอร์ดูก่อนนะคะคุณ อย่าว่าตัวเองไม่สวย ทุกคนสวยหมดค่ะ ถ้าคุณแต่งหน้าคุณก็สวย คุณไม่แต่งคุณก็สวย
This is the way that we both find feel. Under the moonlight we made our first kiss. This is the moment that you made me feel.
มึงเคยบอกตัวใหญ่กว่านี้เลย โอ้เยี่ยมมาก ไป การทุ่มเท ไอ้แม่ตีลังกา เขาห้องว่าการทุ่มเทอย่างสุดขีด